โอ้ยหูยทุกคนดูออกเยอะมาก ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาล้างหน้านะคะ ด้วยนี่เลย ELITE Care กันค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะกล่องนะ เดี๋ยวแกะกล่องกันก่อน อันนี้พูดเลยว่าลองใช้ให้ดูกันจริงจังนะ แล้วก็ได้มาจากใน TikTok Shop นะ นี่คือไป F มาจากไลฟ์ของอัคลาอัคลาจุปาใช้ดีก็จะบอกว่าดีใช้ไม่ดีก็คือบอกว่าไม่ดีนะ ตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อเต็มว่า ELITE Care Pure Active Organic Micellar โอ ทู ค่ะ ให้มาในปริมาณทั้งหมด สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ก็ถือว่าเยอะเลย ข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าไม่ผสมกับพาราเบน ไม่ผสมน้ำหอม ไม่ผสมซัลเฟต แอลกอฮอล์ซิลิโคน แล้วก็สีนะคะ คือแต่ละอันคือนางก็เคลมไปเลยว่าแบบเออ มีความเป็นธรรมชาติ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะ แล้วคือช่วงนี้พูดเลยว่าผิวเจลคือแบบมีผดขึ้นเยอะมากด้วยความที่เราแต่งหน้าแบบบ่อย แล้วก็บางทีเนี่ยเราแบบหมก <laughs> คือบางทีก็พูดตรงนะก็คือลืมทำความสะอาด แล้วก็ปล่อยเลยตามเลยทั้งวันอะไรเงี้ยเพราะด้วยงานเรามันเยอะมากนะ ช่วงนี้คืองานเยอะจริงๆแล้วเราก็กว่าเราจะเริ่มทำความสะอาดก็คือแบบเกือบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าตัวนี้น่าจะเลิศหรือเปล่าน้องเขาจะเป็นน้ำสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเขย่าขวดนะคะ แล้วก็ใช้คู่กับสำลีนะคะ แล้วก็คือวันนี้แต่งหน้าแบบนี้เลย มีความแบบ waterproof ใดๆเดี๋ยวเอาขนตาออกให้ดูก่อน นี่คือเรียวมาก อืมแล้วเราก็เอา Make Up Remover อันนี้ นี่นี่นี่ชิวเดี๋ยวเจอล้างให้ให้ดูก่อนนะ นี่โปะไว้แป๊บหนึ่ง ดูว่าเขาจะแสบตาหรือเปล่า แล้วก็จะล้างพวกมัสคาร่าอ๋ออายไลเนอร์ ดินสอเขียนคิ้วอะไรใดเอยอายแชโดว์ต่างๆของเราเนี่ยออกหรือเปล่านะ อ่ะ ทุกคนดู หนึ่ง สอง สาม หูย หูย ทุกคนดูออกเยอะมาก คือเจว่าออกก็โอเคอยู่นะเนี่ย ทุกคนดูดิ นี่ พวกแบบรองพื้นแล้วก็อายแชโดว์อะไรต่างๆของเราที่วันนี้เจลลงเมคอัพนะคะ ก็ออกไปค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวจะเช็ดให้ดูตรงในส่วนที่เป็นออก blush on contour ต่างๆของเราหูยแบบ ที่สุดคราบรองพื้น concealer contour ใดๆของเราคือออกหมด เดี๋ยวเจลขอเพิ่มพลังตรงเอ่อตรงตาก่อนว่ามันหลุดขนาดไหนนะ เพราะเมื่อกี้แบบเหมือนเราแปะไว้แป๊บเดียว ตัวนี้เนี่ยคือไว้ตรงตาไม่แสบตาเลยนะ เอออันนี้แบบ Amazing เหมือนกัน เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยเจลเคยใช้นะ ถ้าเราไว้ตรงตาสักพักเนี่ยมันจะรู้สึกแสบตามากๆ แต่ว่าอันนี้คือไม่เลย ไม่ได้อวยน้องสาวนะ แต่อันนี้คือซื้อมาใช้แบบเองจริงๆเนี่ยทุกคนดูดิ ฉันก็เช็ดเอาพวกแบบมัสคาร่ามัสคาร่าของฉัน ออกอยู่นะ ออกหมดเลยนะ อ่ะ เทียบให้ดูสองข้างนะคะ ข้างนี้เจลใช้เจ้าตัว ELITE Care อันนี้นะคะ ล้างครึ่งหน้าให้ดูกับข้างนี้เจลยังไม่ได้ล้างนะ ทุกคนดู มาเดี๋ยวจะชี้ข้างนะคะทุกคนดูกันเลย เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเจลก็เช็ดหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายเอาใหม่ห้าสี่สามสองเอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเจลก็เช็ดหน้าเสร็จแล้วนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ความสะอาดใบหน้านะคะของทาง ELite Care จากน้องเอคลานี่เอง อันนี้คือสำลีที่ใช้จริงจังวันนี้นะคะ เอาตรงๆนะ คือพูดเลยว่าตัวนี้เนี่ยคือประทับใจจากการที่ลองใช้นะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือใช้แล้วไม่แสบตาเลย คือล้างพวกแบบว่าเมคอัพที่มัน waterproof ได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แม้ว่าเราอาจจะต้องแบบเช็ดมันจะแบบไม่เหมือน oil แบบพวกเมคอัพรีมูเวอร์จ๋าๆอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเอามาทดแทนกันได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั่วหน้าเลย และสิ่งที่ชอบอย่างที่สองของตัวนี้นะคะ คือใช้แล้วมันรู้สึกสดชื่นอ่ะ มันไม่หนักผิวไม่เหนอะคือแบบว่าเมคอัพรีมูเวอร์บางยี่ห้อเนี่ยเขาจะใช้แล้วค่อนข้างที่จะแบบเหนอะผิว แล้วก็รู้สึกว่าเออเราต้องแบบ double cleansing ในทันทีเลยวะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเจลใช้แล้วจะรู้สึกเออมันก็แบบกำลังดีอ่ะไม่แย่เลยนะคะแล้วก็ดูผิวแบบสะอาดแบบสะอาดหมดจดเลยอะทุกคน แล้วข้อดีอย่างที่สามนะคะ ถ้าใครเห็นเจลแกะพลาสติกนะคะ จะรู้เลยว่าตัวนี้เนี่ยพลาสติกเขาแกะง่ายมาก คืออย่างที่น้องไอคลาเขาเคยแบบบอกไว้นะคะ ว่าแบบตัวนี้เนี่ยพอแกะซีลพลาสติกออกมาเนี่ยมันจะแบบว่าไม่แกะยาก เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยเราเคยแกะใช่ไหมมันจะแกะยากมากๆ แต่ว่าตัวนี้เขาทำออกมาคือมันตอบโจทย์กับความเป็นแบบสาวชาวเราที่ชอบแบบว่าเออใช้ของใหม่นะ แล้วมันก็เลยแกะง่ายมากๆ และตัวนี้เนี่ยเขายังบอกว่าเหมาะกับคนที่แบบว่าเป็นสิวผิวแพ้ง่ายด้วยนะ อย่างเจลช่วงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นสิวฮอร์โมนนะจะไม่รู้ว่ามันเป็นฮอร์โมนจริงจังหรือว่าอะไรหรือเปล่า แล้วก็เป็นคนที่แต่งหน้าแล้วก็แบบชอบหมกอะอย่างที่บอกบางทีเราลืมเนาะ มันก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเป็นสิวผดอะไรเงี้ยตรงข้างแก้มอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะสักพักนึงประมาณอาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์นะคะ มาดูกันว่าสิวผดที่เจลแบบมีอยู่เนี่ยจะลดลงหรือเปล่านะ แต่ว่าด้วยตัวนี้เนี่ยเอาตรงเรารู้สึกว่าประทับใจมากๆ ยังไงถ้าใครชอบตัวนี้เนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ